ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเอาล่ะไปรับชมคลิปกันได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาเงินเข้า wallet นะครับ by Super Guy th นะครับผมก็สำหรับนี้หลายๆคนน่าจะเคยดูคลิปไปแล้วนะครับผมแต่เนื่องจากผมเห็นว่าคลิปนั้นยอดวิวน้อยนะครับคนก็คนอาจจะไม่รู้เยอะ ก็ในส่วนแบบนี้สามารถที่จะถอนเงินฟรีๆนะครับเป็นจำนวนสิบ wallet ได้นะครับผม ก็เพียงแค่เราเนี่ยทำภารกิจนะครับสองภารกิจหรือทำการเปิดและ เล่นแอปนั้นนะครับ สองแอปเราก็สามารถมีสิทธิ์ถอนเงินจำนวนสิบ wallet ได้นะครับได้ทุกคนเลยนะครับ ก็ถอนได้จริงนะครับสำหรับนี้ก็เพียงแค่เนี่ยเราอย่าลืม ทำการเปิดให้สิทธิ์แอปด้วยนะครับไม่งั้นภารกิจจะไม่ขึ้นนะ ก็เนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะเปิดรับสิทธิ์ผมก็ไม่รู้นะครับก็จะไม่ขึ้นแต่หลังจากเปิดรับสิทธิ์เนี่ยก็จะขึ้นนะครับ อ่าแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวทำการกดถอนนะครับอ่าประมาณนี้เลยครับก็ให้ดูคลิปไปได้เลยทำตามวิธีในคลิปนะครับหลังจากนั้นกดยืนยันเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปตอนที่ผมถอนได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับก็ถอนได้เป็นที่เรียบร้อยสำเร็จนะครับก็ขึ้นแล้วนะครับได้รับเงินจำนวนสิบบาทนะครับผมก็สำหรับนี้ถอนได้จริงนะครับผมสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดผมจะวางชื่อแอปไว้ในคอมเมนต์ใต้คำอธิบายนะครับสวัสดีครับ